สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ผมจะมานำเสนอ Obtusa นะครับ เจ้าต้น Obtusa ตัวนี้ ผมเลี้ยงมาประมาณ น่าจะปีกว่าละ เพราะว่าตอนซื้อมาก็เป็นต้นต้นใหญ่ครับผม ก็เลี้ยงมาก็คือ รากเดินดีครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าต้น Obtusa ที่ผมมีอยู่นะฮะ ผมเลาะใบออกมาครับผม เลาะมา สองสาม ใบแล้วก็เอามาชำแบบที่เห็นนะฮะ แบบนี้คือชำมาประมาณ หก เดือนแล้ว แต่จริงๆแล้วมีหน่อประมาณ ห้าหก หน่อนะฮะ ผมแยกออกมาแบบนี้ครับ ครับ รากเดินดีครับ รากสวย จริงๆแล้วการชำใบนะฮะ ออกง่ายแล้วก็ออกหลาย ลุ้นได้หลายหน่อนะฮะ ดีกว่าการเพาะเมล็ด เพราะการเพาะเมล็ดบางทีผมเพาะไปประมาณเยอะเลย เป็นร้อยเม็ดบางทีก็ไม่ออกก็มี แต่การชำใบเนี่ยออกมาแน่ๆครับ จะช้าหรือเร็วก็ออกครับ แต่ถ้าเมล็ดนี่ก็คือถ้าไม่ออกก็คือ ต้องลุ้นกันใหม่ ทำใหม่นะฮะ การขยายพันธุ์ของฮาโวเทียก็มีการเพาะเมล็ด การชำใบ การยกยอดนะฮะ ซึ่งการยกยอดผมยังไม่เคยลองทำครับ จริงๆแล้วผมก็มือใหม่เหมือนกันครับ แต่อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ รับชมกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ